เฮ้ยเจ็บมาเจ็บเลย มา เจ็บจึงมา มือมือหมดแค่ไหน
ชอบเหรอ ฮะ ชอบเหรอ
เออเออได้แมวสัตว์ เออ เออ
ตากข้าวค่ะ พาเด็กมาตากข้าว
แต่จามุ้ยต้อยมันแค่เล่นโทรศัพท์ แม่โอ้ย
แน่แน่ โอ้ โอ้
เออเองดื้อ
ไงเดี๋ยวก็ไม่สบาย จับไม่อยู่ค่ะ ปล่อย ติดดินค่ะ เด็กติดดินค่ะ <laughs> ใช้ชีวิตติดดิน โอ้ ทำอะไร อย่าบอกนะว่า ขี้ เจ้าขี้เหรอ เจ้า Milner เจ้าขี้เหรอครับ อ๋อ ขี้เหรอ ดูหน้าตา เนอ มินเนอร์ทำอะไร มินเนอร์ขี้เหรอ ฮะ ขี้เหรอ ขี้มันแตกหมดแล้วนั่งอย่างนั้นน่ะ <laughs> น่ะ มินเนอร์ขี้เหรอ ปะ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  มานี่เร็ว เร็วไปล้างตูดเร็ว เร็ว นั่งอย่างนั้นมันก็ขี้มันก็แตกหมดแล้วมันก็กลิ่น ไม่รู้เรื่อง เออมินขี้มินเนอร์จังเลย ฮี ฮี ฮีเหม็น สวัสดีครับ ผมชื่อมินเนอร์ครับ วันนี้ผม อายุครบ สิบเอ็ด เดือนนะครับ วันนี้นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านครับ เนอะ มีเนอร์ ผมยังเดินไม่ได้เลย ยืนก็ยังไม่ค่อยได้ แต่ว่าคลานเก่งมาก แล้วก็ดื้อสุดๆไปเลย ดื้อ ใครดื้อยกมือขึ้น ใครดื้อยกมือขึ้น Milner นะครับ ขนตายาว ผิวคล้ำ ฟันก็ยังเหลือ เอ่อ ซีซี่ค่ะ นะครับ ผมงอกหมดแล้วนะ ดื้อ เฮ้ยเฮ้ยจะกินขาแม่เหรอ ไม่ใช่ขาหมูนะครับ ขาหมูเยอรมันนะครับ นี่นะ นี้เดือนพฤศจิกายนนะคะ ครบ เอ่อ วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน หนูครบ สิบเอ็ด เดือนเต็มครับ นะ จ๊ะเอ วายวายวายเจอจริงเจอเจอจริงเจอเจอจริงเจอจริงเจอว่าเออเด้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 อ โอ้ทำอะไรอย่างงั้น โอ้เมาเหรอ เมาเหรอครับ ฮะ